ในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการรีวิวเบ็ดนี้นะครับเบ็ด Tempest Rod นะครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงมารีวิวล่ะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เบ็ด Tempest Rod นะมันเพิ่ม ไม่ได้เพิ่มสิ มัน buff มาใหม่นะครับผมก็คือ lure speed ตอนนี้นะครับ เพิ่มมาเป็น 90 นะ ตอนแรกมันอยู่ที่แค่ 60 เอง ตอนนี้นะครับมี skill เพิ่มเข้ามานะครับก็คือบวก progress อีก 15%นะก็คือสามารถทำให้ตกปลาได้ง่ายขึ้นนะเดี๋ยวผมตกให้ดูนะ แบบผมพูดได้เลยนะครับว่าเบ็ดนี้สามารถเอาไป enchant ไอ้อะไรวะสถานะ subspace ได้นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีเบ็ดเวล500 นะก็คือ เราสามารถใช้เบ็ดนี้แทนได้นะ นี่ เพราะว่า lure speed มันอยู่ที่ 90%แล้วก็ resilience ตั้ง 40 เลยนะ ถือว่าแบบเป็นเบ็ดที่ดีมากนะ เดี๋ยวผมพาไปดู skill นะครับ นี่นะครับมันก็จะบวก progress อีก 15%นะทำให้ตกปลาได้เร็วขึ้นเห็นปะถือว่าเบ็ดนี้ก็เป็นเบ็ดฟาร์มเวลได้เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าสำหรับการ buff ครั้งนี้นะครับทำให้เบ็ด Tempest Rod นะครับ กลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมพูดได้เลยนะครับว่ากลับมาเล่นได้นะ เพราะว่าแบบ lure speed มีตั้ง 90 นะครับ ก็เราไม่ต้องไปพึ่ง enchant เลยนะครับ ใช้แค่เหยื่อสาหร่ายก็พอนะ แล้วก็ค่า resilience ก็ให้มาตั้ง 40%นะครับ ถือว่าเป็นเบ็ดที่ skill พื้นฐานดีมากเลยนะ แบบดีโคตรๆอะแต่ข้อเสียของมันมีข้อเดียวเลยนะครับ ก็คือเบ็ดนี้ราคาอยู่ที่1,800,000นะครับผม ถือว่าเป็นเบ็ดที่ราคาแพงที่สุดนะครับ หรือเปล่าวะ ก็สำหรับวิธีการทำเบ็ดนี้นะครับผมก็สอนไปแล้วนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมมาแค่รีวิวเบ็ดใหม่นะครับ ว่ามันทำการ buff มาแล้วนะ ใครที่แบบมีเบ็ดนี้นะครับ ก็สามารถเอามาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เบ็ดมันดีมากเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย